Get you so right now. One more time. It's 4 minutes.
โอ้ยมาถึงสักทีนครสวรรค์ บรรยากาศสดชื่นมากเลยคุณผู้ชม นครสวรรค์ดินแดนสวรรค์ค่ะดิฉันเป็นนางฟ้าใช่ไหมคะวันนี้ ใช่แล้วเพราะว่านางฟ้าวันนี้จะมาแจกทองให้กับคนนครสวรรค์นะคุณผู้ชมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผู้โชคดีของเราคุณเบญจวรรณอยู่ตรงไหนกันแหมมาต่างบ้านต่างเมืองขนาดนี้สงสัยต้องเดินหาซะแล้วคุณเบญจวรรณ รู้จักคุณเบญจวรรณมั้ย รู้จักคุณเบญจวรรณมาลูก
รู้จักครับ
ไม่มีในโรงเรียนมีคนชื่อเบญจวรรณไหม
ในโรงเรียนมีคนชื่อเบญจวรรณไหม น่าจะ
คุณแม่ชื่ออะไร โอ้โห <laughs> ยังไงก็ไม่เจอคุณผู้ชมแล้วงี้จะหาที่ไหนเนี่ยตายแล้วมืดแปดด้านแล้วนะเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวหาต่อค่ะ คุณเบญจวรรณอยู่ไหนเนี่ยโอ้ยเดินตามหาเหนื่อยแล้วคุณผู้ชมไม่เจอสักทีอะไหนลองหมุนตัวทีนึงซิเผื่อจะเจอก็ยังไม่เจออยู่ดี คุณป้าค่ะ รู้จักคุณเบญจวรรณไหมคะเนี่ย
ไม่รู้จักค่ะ
ไม่รู้จักเลยเหรอแถวนี้มีคนชื่อเบญจวรรณบ้างไหม
ค่ะ ไม่มีค่ะ หนูมาทำไมคะ
หนูมาแจกทองให้คุณเบญจวรรณค่ะ
ป้ามั่งสิคะ
คุณป้าต้องเล่น Facebook ก่อนไปกดไลค์น้องนะคะแฟนเพจแล้วเดี๋ยวจะมาแจกทองให้
อยากได้เยอะๆนะ
ป้าอยากได้เยอะๆนะขอไปหาคุณเบญจวรรณก่อนนะคะ คุณเบญจวรรณ ไม่ไหวแล้ว ขนม เดินเหนื่อยแล้วคุณผู้ชมขอแบบแวะพักหาอะไรทานเอาแรงก่อนแล้วกันไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะขอเติมพลังนิดนึงค่ะโอจะว่าไปพี่คะรู้จักคุณเบญจวรรณไหมคะเนี่ย คุณเบญจวรรณเอาอยู่แถวนี้หรือเปล่าคะเนี่ยเดินตามหาไกลมากไม่เจอเลยไม่รู้หายไปไหนเนี่ยหาตัวยากจริงเขาอยู่ไหนคะ อยู่นี่เจอแล้ว ขนมไม่กินแล้วสวัสดีค่ะนี่ผู้โชคดีของเราอยู่ตรงนี้นี่เองคุณเบญจวรรณนะคะโลกมันแคบคุณผู้ชมเห็นไหมไหนๆก็ไหนๆแล้วเจอคนรู้จักขอฟรีเลยแล้วกันนะคะ <laughs> แจกจริงแจกแหลกเอาทองมาให้ถึงที่เลยนะคะอ้าวเดี๋ยวขอถามก่อนเลยว่ารู้สึกยังไงบ้างคะคุณเบญจวรรณที่ได้ทองมาวันนี้
ดีใจค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
เราทราบว่าเพจของเราเนี่ยมีกิจกรรมแบบนี้ได้ยังไงคะ
อ๋อทราบจากพี่สาวค่ะ เป็นตัวแทนของน้องนะคะ พี่เขาแนะนำค่ะว่าผลิตภัณฑ์ของพี่น้องเขาใช้ดี
ค่ะ
พี่เขาเลยส่งมาให้ลอง ติดใจค่ะ สั่งเรื่อยเลยค่ะ
ติดใจ
สั่งตลอดเลยค่ะ
สั่งกับพี่น้องเองเลยแล้วที่ใช้อยู่ผลิตภัณฑ์อันไหนที่แบบว่าใช้แล้วปลื้มปริ่มมากที่สุด
ก็ sunscreen นะคะ
ซันสกรีนนี่นะคะ
ใช่ค่ะผิวก็เนียนขึ้นค่ะทากันแดดจะเนียนขึ้น แล้วถ้าใช้มาสก์คู่กันไปก็จะแบบใช้ดีมากค่ะ มันจะเห็นผลไวมากขึ้นค่ะ
โหดูสิคุณผู้ชม <laughs> คิดว่าโอริโอ <laughs> ให้บอกคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยดีกว่าว่าสมมติว่าถ้าเกิดว่าอยากได้ทองแบบคุณเบญจวรรณบ้างต้องทำยังไง
ถ่ายรูปรีวิวคู่กับผลิตภัณฑ์ของพี่น้องค่ะ แล้วก็กดส่งมาให้พี่น้องที่แฟนเพจก็ได้ หรือว่าทางอีเมลก็ได้ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราอยู่กับพี่มงด้วยนะคะ เป็นตัวแทนมาด้วยเป็นเจ้าของแบรนด์ของเราเลย
ครับผม
วันนี้พี่น้องไม่มาเป็นพี่มงมาแทน มีกิจกรรมอะไรใหม่ ๆ มานำเสนอบ้างไหมคะวันนี้
ก็คือตอนนี้นะครับเป็นกิจกรรมง่ายๆครับผมก็แค่กดไลค์แฟนเพจน้องนะคะนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ดีๆนะครับ ใต้รูปที่ปักหมุดอยู่เป็นรูป iPhone 5s นะครับ กับรูปพี่น้องแล้วก็แค่แชร์ลิงก์รูปนั้นไปนะครับ
ค่ะ
ก็ลุ้นรับ iPhone 5s 5 เครื่องเลยครับผม
คุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวดิฉันเนี่ยต้องเข้าไปน้องนะคะ Natural บ้างแล้วนะคะ เพราะว่าอยากได้ iPhone 5s กับเขาบ้างแต่ว่าตอนนี้ iPhone อย่าเพิ่งเรามาแจกทองกันก่อนเลยดีกว่านะคะ ยินดีด้วยค่ะ
우리의 만남이 뻔한 착각은 아니겠죠.
ใครยังไม่รู้จักน้องนะคะ เข้าไปแฟนเพจเลยค่ะน้องนะคะ Natural ในนั้นมีสินค้าเพียบ แล้วถ้าเกิดว่าลองใช้อันไหนดีลองมารีวิวเผลอๆอาจจะได้ทองแบบนี้ด้วยก็ได้วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
Okay. It's 4 minutes.